ขุดหาดอกไม้ด้วยครับ นี่ สุดยอด นี่มันคือต้นอะไร
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่มันสวยนะ
ใช่คล้ายๆพวกต้นปาล์มอะแต่ว่ามันเกิดเองตามธรรมชาติ
แต่มันไม่ใช่ต้นปาล์มใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้ามันไปอยู่
ไม่รู้เหมือนกันลองถามลองถามท่านผู้ชมดูเผื่อเขารู้อะ
ถ้าถ้ามันไปอยู่ถูกที่มันจะสวย
ใช่นี่ไงขนาดว่าธรรมชาตินะ
อืม นี่นะครับ ตัดเลยครับ สดสด
แต่ว่า ตัดหน่อยก็ได้เพราะว่ารากมันก็ขึ้นแบบ ชี้โดชี้เดเต็มไปหมดอยู่นะ
รากมันเยอะใช่ไหม
อืมมันขึ้นตามแบบขอบขอบโคนมันอะ
เฮ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ
เออลองดูลองดึงดูนะ
สุดว่ะ
อ่ะนี่ไง
อุ้ยสุดว่ะ สุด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 จริงค่ะทุกคน
อ่า
ได้แล้วหนึ่งต้น
ได้แล้วค่ะ
อุ้ยสวยมาก
นี่ได้สองต้นได้ลูกมันด้วยเนี่ยแยกนะ
อืม สวยมากเลยพี่พี่
เออได้หนูเอาแค่นี้ไหมหรือเอาอีก น่าจะดึงได้อีกต้นหนึ่งอ่ะต้นเล็กอ่ะเออ
เหรอ ต้นไหนอะ
นู่นเลย
ไป let's go
ดึงออกมาเลย
แล้วต้นไผ่เราอยู่ไหนนะเมื่อกี้ที่เรามอง
นู่นเลยใกล้ๆกัน
อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
อืม
น่ะอยู่อยู่ไหนอะ
ใช่ไหม
เรามองหาต้นไผ่กันเมื่อกี้ นี่พี่เทอยู่นี่กล้องนี้
เออเอาต้นไผ่ก่อนเนาะถ้างั้นอ่ะ
โอเคครับ
ไหนๆมันก็เดินมาแล้ว
สุดนะครับ นี่นะครับกำลังจะเดินขึ้นไปต้นไผ่
เออไผ่เนาะ
สวยไหม
เออสวยสวย
ไผ่อะไร
นี่อันนี้เขาหาซื้อหาอะไรกันเลย
เอาหมดเลยได้ไหม
ได้สิถ้ามันเอาได้นะ
แล้วเราจะมาถ่ายคอนเทนต์ตอนไปอยู่ร้านกัน ว่าถ้ามันโตแล้วมันจะเป็นไงนะ สุดยอดเลยอ่ะ
ลองดึงดูดิ
อ๋อพี่ซีถ้ามันต้นใหญ่มันจะเป็นแบบนี้เหรอ
ไหน
เนี่ย
โอ้คิดว่านะ
หุ้ยสวยมากเลยอืม
สวยใช่ไหม
ไหวไหมไหวพี่ ไหวไหม
นี่ไง
โยนมาเลยโยนมาเลย
เฮ้ยน่าจะมีเห็ดด้วยเนาะเราจะได้มาทำคอนเทนต์เก็บเห็ด
ใช่ ถ้าวันไหนอยู่เดี๋ยวหนูจะมาหานะ
เออ ต้องรอฝนตกเอ้ยระวัง
โยนมาเลย ไม่เป็นไรอุ้ยสุดยอดเลยครับ นี่ได้ต้นไผ่แล้วนะครับ
เอ้านี่หาย
นู่น
ไหน เห็นไหม
เออ อยู่ไหนอะ
กลมกลืนซะด้วยใช่เอ้ย
ทำไมล่ะเจอยัง
เราเห็นแล้ว เจอ
<laughs> หนูว่าเราดังเพราะคลิปนี้
เออ ต้นไผ่นี่มัน
เดี๋ยวหนูจะไปช่วยพี่นะ
อ่ะ
โอ้ยพี่พี่ซี สุดยอดเลยครับ สุด สุดยอดเลยครับ ได้มาแล้วครับต้นไผ่
โอ้โห ทุ่มทุนสร้างมากเลยอ่ะ
สวยมากเลยครับ ไปเดี๋ยวหนูหิ้วเอง ไป
ไปไปไป
สุดยอดโอ้โหแค่ได้ต้นไผ่นี่ก็คุ้มมากละ
เออจริงด้วยเนาะ
อืม
อันนี้ถ้าเขาเอาไปขายที่ว่าน่าจะราคาสูงเนาะอืม
ได้หลายบาท หรือว่าเราจะไปหาต้นไผ่กันอีก
เอาไหมล่ะ หรือว่าหนูจะไปลองไปปลูกก่อนเผื่อมันเต็มร้านเต็มอะไรค่อยเดี๋ยวค่อยมาเอา
<laughs> เต็มร้านแล้วก็ขาย
เออเออเผื่อคนถามซื้อเนาะ
อืม แล้วพี่ไปหาหน่อไม้ตรงไหน
หน่อไม้เหรอนี่เห็นไหมตอนหน่อไม้อยู่ทางเข้าอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืมนั่นแหละพี่ก็มุดมุดเข้า แต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วมันรกมากเลยแสงแดดไม่เข้ามันก็เลยไม่ออกหน่อไม้เลย
นี่นะครับบรรยากาศ ข้างล่างเป็นทะเล สุดยอด แค่ได้ไผ่ก็สุดยอดแล้วอ่ะ
ว่าได้ออกกำลังกายเลยเนาะ
เออ
ถ้าเข้าป่านี้แบบว่า เดินตามขอบๆมันน่าจะแบบว่า มีอะไรหลายอย่างนะพี่ว่า
มีอะไร อันไหน
เนี่ยป่านี้เดินตามขอบๆแต่ว่าไม่
ป่าอะไร
นี่ไงเดินเข้าไปในนี้แล้วก็เดินตามขอบๆมันอาจจะมี
เราไปตรงนี้กันก่อนนะ พี่สุดยอดเลยอะ ต้นอะไรเนี่ย
ต้นมะเฟือง
แล้วมีลูกไหม
อุ้ยเออเพิ่งเห็นปีนี้ไงลูกสองลูกมะเฟืองหวานนะออกฝาดอ่ะ
เหรอ เหรอ พี่แล้วนี่บ้านใครอ่ะ
ไม่นะไม่มีคนอยู่มันเก่า
อ๋อ
หนูเต็มเลย
หนู
อันนี้ก็ตะไคร้นะ
ไหน
นี่ไง
อืม สวย
หญ้าเจ๊ก็ตัดเอง อันนั้นก็ผักไฮโดรโปนิกปลูกประมาณห้ากล่อง
สุดยอดเลย ผักเออเออเออ
ปลูกหลายอย่าง
ต้นเนี้ยมันสวยนะแต่ว่ามัน
อืม
ใบมันไม่สวยเนาะ
ใช่ใบไม่สวย หรือว่าอยากลองหักแค่ปลายๆไปทำดูไหมล่ะเราค่อยตัดแต่งเอา
เนี่ยต้นนี้ได้ไหม
เอาต้นอ่อนๆดีกว่านี่
นี่เหรอ
นี่นี่อ่อนๆดีกว่าเนี่ย
อ่าเอาก็ได้ แล้วเราไม่อย่าเพิ่ง <laughs> แล้วเราจะต้องไปชำเหรอ
ใช่ชำลง
ที่ไหน
ในกระถาง
กระถางไหน
ไม่รู้ว่าหนูมีไหมล่ะ
ไม่หมายถึงว่าชำยังไง
ก็เสียบลงเลย
เสียบแล้วมันจะลากขึ้นเหรอ
อืม ใช่เสียบใส่ในดินแล้วก็หนูก็รดน้ำทุกวัน รากมันก็จะออกเองมันปลูกง่ายอันเนี้ยมันเขาเรียกว่าต้นวาสนาปลูกแล้วแบบมีวาสนาใช่
เหรอเอาก็ได้ โอเค โอเค
แต่ชีวิตเจนนี่วาสนาอยู่ไหน
เออ
มีดก็ไม่คม
ได้ไหม
นะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
เออ
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
เออ
ได้ต้นไผ่นี่ก็สุดยอดแล้ว สุดยอดเลยอ่ะ
เลิศเนาะ
นี่นะครับ ยังไม่อัดถ่ายเลิกอัดถ่ายเลย เฮ้ย นี่ลูกอะไรเนี่ยสวรส
เสาวรสอะไรต้นตีนเป็ด
ต้นตีนเป็ดนะครับ นี่ทุกคนเห็นลูกไหม
เออลูกมันเหมือนแบบต้นนมอ่ะมันมีลูกอันนึงที่ว่ามันเป็นนมนม
เออ ทุกคนเห็นไหมครับ
วิถี creator นะ
อืม
น่านี่น่ากินมากเลยที่มันกินได้นี่จะอยากกินเอาไปประดับร้านไหม
ใช่ มันกินได้ไหม เอาไปได้เหรอ
เอาไหม เออ เอาไปสักลูกไหมไปวางวางไว้
ก็ได้นะแต่ว่า
หรือว่าจะทำแบบว่าเป็นกระถางแล้วหนูก็
เอามันไว้นะเออเออ
เอ อ ลองดูเดินไกลเกินไปแล้ว
สุดยอดเลย
ไม่รู้จะเดินไปไหน โอ้ยังแสบไม่หายเลย
พี่มันจะไม่แสบมือเหรอ
ไม่มันไม่แสบเออมันเดี๋ยวต้องเอาหนามๆออกอะ
โอ้ย เจ็บ โอ้ยพี่มดไม่เอาดีกว่า
เออมันมดอะ เนาะ
นะ บ้านมันอย่าไปรบกวนมันเลย นี่นะคะบรรยากาศ ของที่บ้าน
เอาไปลูกนึงเนี่ย
ตกเหรอ
ไม่ละเจ๊ฝันเมื่อกี้
เหรอ
มันไม่มีมดตรงเนี้ย
แล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านได้ไหม
เออ
เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวกลับไม่ได้
ใช่ เอาใส่ข้างหน้าแล้ว
แค่ต้นไผ่ก็สุดยอดแล้ว
เออแต่ว่าต้นไอ้นี่อะระวังเนื้อแสบนะ
อ่าเอาปิดคลิปนะครับ
โอ้ย